ณ โบสถ์พระไตรปิฎกวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี คณาจารย์ ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบันมหาวิทยาลัยธรรมกาย แคลิฟอร์เนีย และสาธุชนจำนวนมาก ได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีทอดผ้าป่าถวายทุนการศึกษา
รัตนาอุบลสุวรรณ และกัลยาณ
แด่พระภิกษุสามเณรทั่วโลก
มิตรรัชดาพรพินทุสมิท
และพิธีถวายมหาสังฆทาน 108 รูป
สาธุ
ในวาระวันสถาปนาครบรอบ 21 ปี
สาธุ
ของมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย DOU โดยภายในงานคณะประธานและคณะเจ้าภาพได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศที่ศักดิ์สิทธิ์ และเต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติ จากนั้นพระมหาวุฒิชัย วุฒิชโย ปริญญาธรรม 9 ประโยคด็อกเตอร์ ได้นำทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ทั้งยังได้ร่วมพิธีอาราธนาศีล 5 และนั่งสมาธิ ตามเทปเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อกลั่นกาย วาจาและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าถวายทุนการศึกษาแด่พระภิกษุสามเณรทั่วโลก โดยประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าครั้งนี้คือ กัลยาณมิตรตันเทียนเหลียน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อมาจึงเป็นพิธีกล่าวคำถวายพระไตรปิฎก โดยกัลยาณมิตรโซเฟีย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีปิดแผ่นทอง
ประธานสงฆ์เรียนเชิญ
โดยพระมหาวุฒิชัยวุฒิชโย
ได้รับทองจากกัลยาณมิตรสิริพรดวงใจ
ปริญญาธรรม 9 ประโยคด็อกเตอร์ คณบดีคณะพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย
ได้ รวบรวม ที่สาธุชนทุกท่าน
ได้ขึ้นรับแผ่นทองจากท่านประธานสงฆ์
ได้ร่วมกัน
ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้ขึ้นรับแผ่นทองจากท่านประธานสงฆ์ พร้อมกันนี้พระมหาวุฒิชัย วุฒิชโย และคณะเจ้าภาพก็ได้ปิดแผ่นทองที่แผ่นโลหะหน้าตู้พระไตรปิฎก
แรงร่วมใจและความเมตตาจากหลายส่วนงาน ดังที่ได้กล่าว
จากนั้นพระมหาวุฒิชัย ปัญญาวุฒโธ หัวหน้ากองประสานงาน มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ก็ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ ต่อท่านประธานสงฆ์สองภาษา ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย ก่อนที่พระมหาภีมวัฒน์ธรรมวิสุทโธ ปริญญาธรรม 9 ประโยค จะได้กล่าวสรรเสริญเกียรติคุณของหลวงพ่อธัมมชโย เป็นภาษาอังกฤษ และในโอกาสนี้ พระวิเทศภาวนาจารย์ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันชมสื่อวิดีทัศน์ของมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ต่อมาเป็นการถวายมหาสังฆทาน 108 รูป บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย โดยคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนา ก่อนที่ทุกท่านจะได้น้อมถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์จำนวน 108 รูปโดยพร้อมเพรียงกัน ในโอกาสนี้ พระมหาวุฒิชัย วุฒิชโย ปริญญาธรรม 9 ประโยคด็อกเตอร์ ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้
และในขณะนี้นะครับช่างภาพของเรากำลังเก็บภาพปางนั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
สำหรับการจัดพิธีทอดผ้าป่าถวายทุนการศึกษาแด่พระภิกษุสามเณรทั่วโลก
เรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน
พิธีถวายพระไตรปิฎก
ตั้งใจ กล่าวคำอธิษฐานจิต
และถวายมหาสังฆทาน 108 รูป
โดยพร้อมเพรียงกันนี้ในคณะสงฆ์ครับ
ในวาระครบรอบ
สาธ
21 ปี แห่งการสถาปนามุหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย มีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธัมมชโย องค์สถาปนามหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 80 ปี และเพื่อให้เจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสั่งสมบุญบารมี อีกทั้งยังช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกาย นำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แผ่ขยายไปทั่วโลกค่ะ